ครับลำดับต่อไป เจ้าภาพเข้าถวายปัจจัยของคุณ ชุดแรกก็จะเป็นลูกหลานของคุณพ่อเฉลิมงามประมวล จะประกอบไปด้วย คุณอนุยา มาลาศรี คุณปริพัฒน์ งามประมวลคุณรัตนางามประมวลเชิญ
ไม่พวกนี้เรารวม
รวมគ្នាសិន
อีกคนหนึ่ง ไป
อีกท่านหนึ่งคุณอัศดา งามประมวล
วางกราบสาม ครั้ง ที่เดิม
ฟังกราบเสร็จแล้วลุกมาเลย ต่อเนื่องอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นลูกหลานของคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นคุณโสภาศรีราช คุณชยานิชประกอบเป็นเช่น
นาทีปี
ยิงให้
อีกสอง
ที่เหลือ อีกสอง
สองนะ สองสอง
อีกสอง
เออ
ถวายเสร็จก็ลุกกราบแล้วลุกออกมา ชุดต่อไปก็ พระมหาพรหมปัญญาพระมปัญโยร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้ เรียนเชิญตัวแทน ชุดต่อไปขอเรียนเชิญนายบำเหน็จยิ่งสุขคุณแม่ลอยยิ่งสุขเรียนเชิญ คุณพ่อสงวนใจธรรมเรียนเชิญ คุณสุพลชันถาวรเรียนเชิญ คุณพ่อสงวนดีชัยรามคุณสมเกียรติแสงอรุณคุณละไมดีชัยรามคุณดวงดีชัยรามเรียนเชิญ
พอได้ ไปยังไง
ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางมือเรียนเชิญ ประธานกรรมการ
โต
อืม พระแต่ลูกน้องเนาะគេមានลูกน้องเนาะ โอ้
คุณพ่อสมหมายใจธรรมเรียนเชิญ คุณแม่สวัยทิพนมเรียนเชิญ คุณเฉลียวสมบัติเรียนเชิญ คุณชูเพชรขาวเรียนเชิญ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบัวนายกมลพลสมเด็จ คุณแม่ลำพักบุญเย็น คุณแม่สง่าอโรคาเรียนเชิญ ท่านที่ลงทะเบียนไม่ทันนี้ครับท่านนี้ออกมาเลย ขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อเฉลิมงามประมวลในค่ำคืนที่สองค่ำคืนนี้ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ